โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะพา มาดูนะครับพาพี่ๆน้องๆมาดูว่าผมตั้งงบไว้ 2,000 นะครับผมจะทำรถนะครับ up step ลูก เวฟ 125R ลูก 54 นะครับผมจะ up step เป็น step ลูก 56 นะครับด้วยงบ 2,000 บาทนะครับมาดูกันว่างบ 2,000 บาททำลูก 56 นะครับมันจะแรงไหมนะครับแล้ว มันได้อะไรบ้าง มันจบไหมในงบ 2,000 นะครับ ก็คลิปนี้อยากทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันว่าสำหรับคนที่ งบไม่เยอะนะครับอยากทำรถแรง ดันโลนะครับมาดูกันว่างบ 2,000 เนี่ย มันสามารถทำได้ไหมนะครับไอ้เรื่องทำได้มันทำได้แต่ว่ามันจบไหมนะครับมันวิ่งไหมนะครับแล้ว 2,000 บาทเราได้อะไร 2,000 บาทเป๊ะๆไหมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมก็คือผมตั้งงบไว้ 2,000 นะครับ 2,000 เป๊ะนะครับ 2,000 ถ้วนนะครับ ในงบ 2,000 นะครับ 1,000 บาทผมซื้อแคมนะครับ 1,000 บาทผมซื้อแคม ตัวนี้ไม่ปิดบังนะครับแคมผมใช้เป็นแคมของ ฮิงสุพรรณนะครับวัยรุ่นป้ายเหลืองนะครับเป็นสเปค 125 นะครับเดี๋ยว แล้วอีก 1,000 บาทเนี่ยนะครับเราเอาไปลงทุนกับเสื้อสูบเป็นเสื้อเดิมนะครับเสื้อเดิมถอดออกจากรถนะครับ เป็นเสื้อเดิม ถอดจากรถ 1,000 บาทนะครับเราเอาเสื้อไปคว้านนะครับ เสื้อสูบไปคว้านในงบ 1,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือเราเอาเสื้อไปคว้านเรียบร้อยนะครับ เราเอาเสื้อไปคว้านเสร็จนะครับผมนะ ค่าแรงคว้านเสื้อสูบก็ประมาณ80 บาทนะครับ ก็มีน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ที่130นะครับก็ ลูกสูบบวกแหวนนะครับก็อยู่ประมาณ275 บาทนะครับ แล้วก็โซ่ราวลิ้นนะครับก็ประมาณ175 บาทนะครับรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณ600นะครับ660 บาทนะครับ นี่นะ660 บาทนะครับมาดูกันว่าใน660 บาทนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับ ก็คืออันเนี้ยนะครับในงบ 1,000 บาทนะครับผมต้องชี้แจงให้ฟังนะครับ มาดูกันนะครับในงบ 1,000 บาทนะคือผมตั้งงบไว้ 2,000 ใช่ไหม 1,000 บาทซื้อแคมนะครับ 1,000 บาทผมซื้อแคมนะ 1,000 บาทซื้อแคม เหลือประมาณ300นะครับตัดออกนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทเราก็ นะครับ 1,000 บาทนะแล้วก็นะครับได้น้ำมันเครื่อง นี่ ได้น้ำมันเครื่อง นะครับ ได้น้ำมันเครื่องเสร็จสับปุ๊บนะครับ คว้านแล้วก็ได้ลูกสูบนะครับ นี่นะ คว้านเสร็จนะครับนี่ก็คือเสื้อสูบเป็นเสื้อเดิม นะครับเป็นเสื้อเดิม นี่นะครับ เสื้อสูบนะครับเป็นเสื้อเดิมนะครับ เห็นไหมนะครับนี่ เป็นเสื้อเดิม นะครับเป็นเสื้อสูบเดิม นะครับเป็นเสื้อสูบเดิมที่เราเอาไปคว้านนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คืองบ 2,000 นะครับ งบ 2,000 นะครับมาดูกันว่า รถจะวิ่ง ไหมนะครับ top speed จะได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ลูกสูบผมเอาลูกสูบไปหลบวาล์วอยู่นะครับก็ ลูกสูบเป็น 55.5 นะครับเป็นลูก 55.5 นะครับไม่ใช่ 56 นะครับมาดูว่ามันจะ top speed ได้เท่าไหร่เดี๋ยวนะครับ หลังจากที่หลบวาล์วเสร็จนะครับเราก็จะประกอบนะครับ ประกอบ เข้าด้วยกันแล้ว run-in ลองวิ่งนะครับ มาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหน top speed ทำได้ลูก 54 นะครับที่ผมเคยทำได้ใน GPS นะ GPS กล้อง GoPro นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 120 นะครับ 120 นะครับหน้าไมล์ก็จะประมาณ 103 130 นะครับมาดูกันว่าทีนี้ GPS จะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ไปดูตอนที่ผมได้ลูกมาหลบวาล์วเสร็จเรียบร้อยพร้อมประกอบนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะงบ 2,000 สิ่งที่ได้ผมก็ไล่ให้ฟังนะครับ โอเคไป
โอเคนะพี่ๆน้องๆตอนนี้ผมก็ มารอรับรถนะครับกำลังประกอบ นะ รอชมได้ที่ช่องนะครับ แคมเดิมที่ออกจากเครื่อง ไปละมาอัปเดตให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิป
สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ 125R น้องน้ำเงินมาให้ดูเรื่อยๆนะผมนะ แต่ตอนนี้ก็คือรักษาอยู่นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมนะกดติดตามหรือกด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย